หมานบ่ล่ะอ้ายมื้อนี้
โอ้ย บ่ บ่ หาอยู่หากินก็ยาก คนก็มาลักของกัน
อ้าว คนหยังสิมาลัก
จักจั่งวะ ได้มาแต่มองเป่าล่ะมาสางอยู่นี่
เอออ้าย มื้อนี้ได้ไปไสอยู่บ่
ก็บ่เดะล่ะ บ่มีเวียกไปทางใดดอก สางมองแล้วก็ว่าสินอนวัน
ไปซื้ออันนี้ให้แหน่นะ ยาสีฟันแอตตาแซนกับ M2 น่ะ มันสิเบิดล่ะ
โอ้ อยู่ศูนย์บุญมาพันดวงหั้นติ
แม่นแม่น
เออๆเดี๋ยวอ้ายขี่รถเข้าไปซื้อให้ดอก
จ้า
อยู่บ้านบ่น้อไอ้ฝนนี่ ฝน ฝน เงียบแต่ว่าอยู่บ่น้อ โอ้ย อยู่บ้านบ่น้อฝน ฝน เออ ตะบี
อ่า
ฝนอยู่อยู่บ่
ว่ามันอยู่ในเรือนบ่คงยาก็คุยกันอยู่
บ่
จ้าพี่แดง
ฝนมานี่มานี่
เอา ไปยังล่ะ
นี่มา อันโอ้ย เอ้ยว่าสิพาไปดูดวง เขามาตั้งสำนักอยู่นี่ ว่าแม่นแม่นอุ้ยใหญ่ละอยากไปแหม่
สิบ่เคิกเวียกฝนบ่อันเอื้อยมื้อนี้ไอ้บีซื้อฟาดโกมาใส่ฝนไปอันสีดใส่หน้าเขาอยู่นี่
โอ้ยไปข้าวเดียวไปเป็นหมู่เอ้ยนี่แหม่คันตัวบ่เบิ่งก็ได้ เนาะ เนี่ยอยากเบิ่ง
เออเดี๋ยวสิพาไปจักข้าวซั่นน่ะ อ้ายเดี๋ยวฝนพาพี่แดงไปเมืองดวงจักข้าวเด้อ
อืม ไปก็ไปตั่ว
ไปไปเร็ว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 ไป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 เอ้ยป้าไป คิวยาว
โอ้ย
เบิ่งจากหูเนาะเอ้ยได้ผัวกันเขา
เบิ่งดวงพึ่งพาวาสนาแท้น้อ
ไม่ได้ยังเร็ว
บ่เฮ็ดบ่สร้างมันสิมีได้หรือคนเรา
เจ้าก็จะเฝ้าไปนะนี่เฝ้า
โอ้ย
เบิ่งอยากหู
อุ้ย กลิ่นมันหอมตะละโอ้ยเราก็เลย โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ป๊าด เงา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  โอ้ย โอ้ย โอ้ยนี่แหละสิ่งที่ต้องการมาด้วยเฮ้ยไอ้ดาวจักบาทนี่
ก็แพงอยู่ สิถามเฮ็ดหยังล่ะ ซื้อให้แล้ว
โอ้ยกัดเปรี้ยวจากได้ดูน้อมกัดหมายถือใจเปรี้ยวหลายอาย
ซื้อมามันก็ต้องส่งงวดเพิ่นคือเก่าล่ะเปรี้ยว
หมวดรถมันสิแพงส่ำใดเดี๋ยวนี้นะมาเว้าหลายเด้อคันอายบ่ขี่นำก็ขี่คันนี้คือเก่าอายหั่น นี่เดี๋ยวสิได้มีหน้ามีตามีสังคมเขาแน่ งามคักอาย เอ้า โอ๊ย อีกิ๊กโทรมา เออโลว่างใดมึง เออพอดีเลย เออกูมีเนี่ยสิอวดมึง เฮ้ย ตาแวววับแท้แน่นอน เออ พอดีกูจะพาไปเฮ็ดเล็บนำ เฮ็ดผม เออแมน เออไปคาเฟ่นำนะมึงเออกูถ่ายรูปให้มึงงามๆเลย <laughs> เออ20 นาที20 นาทีโอเค เออตามนั่นล่ะเออ โอ้ย
แม่นบ่น้อ
ไอ้ ของเงินดูจะหาพัน
อีกแล้วบ่เปรี้ยว มื้อวานนี้ก็ให้ไป10,000ละ
โอ้ยสำนีหนึ่ง หน้าที่มีแค่นั้นหนึ่งโอนมาแล้วก็แล้วตัวสำหาพันหั่นสิไปหาเฮ็ดเล็บ
เอา สิโอนให้ดอก
โอ้เร็วๆเด้อหมู่สิถ่า
เอื้อยสิเมินเด้อค่อยๆย่าง
โอ้ยบ่เป็นหยังดอก นั่ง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  เฮ้ยเห็นบ่เฮ้ยจะเป็นท่วงคักท่วงแน่ ปาด ปานตาเห็น
อืม
ว่าเอ่ยสิได้ผัวโอ้ยอย่าดีใจซ้ำบ่หนำ บ่ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยัง นั่งอยู่นอนกินกะล่ำกะรวยโอ้ย ฝนเอ้ยเออว่าแต่เพิ่นก็ถ่วงตัวจังสั่นหึ
ก็สิแม่นความเพิ่นนั่นล่ะเอื้อยคันเหงื่อบ่ออกคือสิบ่ได้เงินดอกข้อย
<laughs> โอ้ย จังสั่นล่ะดวงไผดวงมัน โอ้ยก็สั่นให้มื้อนอนก่อนเด้อ โอ้ยสิมื้อนอนฝัน นอนอยู่กับสิรวย
เอ้าบี
อ้าวเอก ลมหยังล่ะหอบมาฮอดนี่มื้อนี้
คือว่าเฮาสิเข้าไปในเมืองซั้นดอก
อืม
เฮาซื้อรถใหม่ให้เมียเฮาสิเข้าไปเจิมในเมืองบ่ไปนำติ
โอ้ยบ่ได้ไปนำดอก ยากเวียกอยู่ เพิ่นมาเอิ้นไปจกขี้ยางซอยอยู่
อ๋อ
แล้วก็ว่าสิไปเทปูน บ่ได้ว่างดอก
เอาไอเอก นี่ก็ส่วนเราไปนำเด้อ เบิ่งดู เฮ็ดเวียกงกงกเหือเต็มตัวปานนี้ เหม็นขี้ยางอีกโว้ยรถเปิ้นสิเหม็น คันสิไปนำก็หาอาบน้ำมันสะอาดสะอ้านนี่เด้อ
เปรี้ยวอย่าเว้ากับหมู่อ้ายจั่งซั้นแหม ซั้นไปท่าอ้ายอยู่รถไป
เออ
โตอย่าซ่าเมียเราเด้อ
เออบ่เป็นหยังดอกเพื่อน
เงินที่เรายืมโตไปเดือนเมื่อกี้น่ะ เราก็เอาไปออกรถให้เมียเราหั้นล่ะ
โอ้โห อืม
แล้ว เราสิหาวิธี ส่งคืนโตดอก
เออ บ่เป็นหยังดอกเพื่อน เราเป็นหมู่กันมาแต่น้อยพู้น มีหยังเราก็พึ่งพาอาศัยกันได้คือเก่าหั้นล่ะ
จั่งซั้นก็ ขอบคุณหลายหลายเด้อเพื่อน
เออๆบ่เป็นหยังเฮ้ยบ่เป็นหยัง
เราไปในเมืองก่อน
เออ
ขอบคุณหลายหลาย
ๆไปโชคดีเด้อเฮ้ย
นอนอยู่ซื่อๆก็รวยโอ้ย นี่แหละนะ คนวาสนาจะดีนอนอยู่ซื่อๆก็สิรวยโอ้ยบ่อยากคิด พอใจ ถ้าฉันมีเงินหลายๆฉันจะไปซื้อเลอฟ้ามากิน แล้วฉันก็สิสวย โอ้ยเสียผู้ชายมันตายใจขาดน้ำเป็นแถวโอ้ย มีความสุข
พี่แดง
โอ้ย
พี่แดง
ฮะอุ้ย ไม่ยังฝนโอ้ยตกใจเบิดเจ้าอีหยัง
โอ้ย ว่าสิมาชวนไปหาหน่อไม้นี่ล่ะ ฝนตกใส่เทื่อสองเทื่อก็สิบ่เกิดหลายอยู่บ่
ไปหาหน่อไม้
โอ้
โอ้ยเอ้ยบ่ไปดอกเอ้ยค้าน บ่ได้ยินบ่ หมอดูเพิ่นว่าน่ะ เอ้ยบ่ไปเฮ็ดหยังเอ้ยก็สิรวย โอ้ยบ่ไปบ่ไปบ่ไปโลด โอ้ยมาขัดความสุขความฝันของฉัน โอ้ยผัวฉันก็สิได้โอ้ย
เอออ้ายงวดนี้ได้จักถุงล่ะ
อืม โอ้ ได้10กว่าถุงนี่ล่ะ
อ๋อ
เออหันเด้อเงินขายยาง อยู่ข้างหลังตู้เย็นหันเด้อ
จ้าถ้าซั่นอ้ายก็เอาไปฝากโลดเพราะว่าช่วงนี้ฝนก็บ่ได้ใช้เงินดอก บ่มีธุระหยังที่จะใช้นะ
เออเดี๋ยวอ้ายเข้าไปในเมืองอ้ายจะไปฝากให้ดอก
จ้า
อืม เอ้าเอก เป็นยังไงนะ
คือว่า คือจั่งซี้ดอกเฮ้ย เราตอนนี้แย่แรงขนาด เมียเราใช้เงินเปลืองเปลือง ใช้เงินฟุ่มเฟือย อวดร่ำอวดรวย เราล่ะจักสิเฮ็ดจั่งใด ค่างวดรถก็บ่ได้จ่ายมาหลายงวดแล้วเดะ
อืม
จักค่าบ้านจักค่าบัตรเครดิต หนี้สินรุมเร้าขนาดเราเดี๋ยวนี้ ก็เลยว่าสิมาหาหมู่พวกนี่ล่ะ
เออก็บ่เป็นหยังดอกเพื่อน ให้โตจื่อไว้เด้อ การมีรถหรู กินหรูดูดี ซื้อเสื้อผ้าแพงๆใส่ มันบ่แม่นความสุขที่แท้จริงดอก โตอย่าวิ่งตามมัน โตอยู่แบบพอเพียงคือเรานี่ พอมีพอกิน บ่ได้เดือดร้อนไผ คันบ่ซั้น โตก็สิเป็นหนี้อยู่จั่งซี้ตลอดไป ก็บ่เป็นหยังดอก หนี้ที่โตยืมเราไป โตมียามใดทยอยคืนเราก็ได้ พยายามเด้อ บอกเมียโตนำแหน่
ขอบใจหลายหลายเด้อเพื่อน
อืม
ที่เรามารบกวนโต เราบ่เคยบอกเมียเราจักเทื่อ
ต่อไปนี่ โตต้องบอกให้เมียโตรู้เดะ ว่าสถานะอยู่แบบใด เป็นแบบใด ความรวยที่แท้จริงบ่ได้อยู่นำวัตถุที่มองเห็นดอก บ่ได้จำเป็นต้องมีของหรูหรู บ่จำเป็นต้องกินของแพงๆ ก็บ่เป็นหยัง เราสิช่วยโตคือเก่าล่ะงวดนี้
ขอบใจหลายหลายเพื่อน
โอ๊ย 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 โอ๊ยนอนเดี๋ยวๆนอนอีกนอนอีกนอนอีก เดี๋ยวก็รวยแล้ว เดี๋ยวก็รวยแล้ว โอ๊ย ท่าอีกท่าอีก โอ๊ย นอนต่ออีกก่อนนอนต่ออีกก่อนใกล้รวยแล้วใกล้รวยแล้ว
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลอฟ้า เลอฟ้าสำหรับคุณสุภาพสตรี โทร 085-647-1234 และ 080-324-9222 สินค้าดีมีคุณภาพจากบุญมาพันดวงไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้